เพราะว่าดูจากการโยนแล้วนี่มันน่าจะร้อนมากเลย เดี๋ยวครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าวกันอีกแล้วทุกคน หลังจากที่บังเอียดทำว่าว3ตัวนี้แล้วก็ทดสอบไปดูหมดแล้ว แต่เรายังไม่รู้ว่าตัวใดขึ้นเร็วกว่าเพื่อนฉะนั้นวันนี้เราจะมาขึ้นพร้อมกันทั้ง3ตัวเลยทุกคนฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์และตามอะไรกันว่าตัวไหนขึ้นเร็วกว่าเพื่อนนะทุกคนมาเลย เราใช้เชือกขาวนี่บนนะทุกคน โอเค โอ้โหเชือกขาวนี้ โคตรมั่วเลยทุกคนบอกให้คำเดียว นี่ทุกคน มา เราจะไม่ใส่หลอดเลยนะ เราจะโยนทีตัวเลยทุกคนมา บังเอียดเอาตัวนี้ขึ้นก่อนเพื่อนเลยตัวนี้ขึ้นเร็วกว่าเพื่อนเหมือนกันว่า ขึ้นเร็วจริงตัวนี้แทงผ่าวันเลยทุกคน มัดแล้วก็โยนมัดแล้วก็โยน ลมเบาๆแบบนี้เหมือนว่าน่าจะขึ้นดี เราขึ้นไม่เยอะนะทุกคนขึ้นพอประมาณ ขึ้นไม่ได้สูงเกินแล้วก็ไม่ได้ ต่ำเกิน โอเค มาทุกคน เอาพอติดลมแล้วเราก็มัดพอติดลมแล้วเราก็มัดให้ทุกคน เราลงมาแล้วเราก็โยนเลยนะทุกคนแป๊บนึงนะ จะมีจะปรับกล้องให้ กว้างอีกนะทุกคน โอเคทุกคนบังเหียดจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วบังเหียดก็โยนแล้วก็มัดไว้ทีละตัวนะ แป๊บนึงนะทุกคน ไปหาเบ็ดก่อน โอเคไว้ตัดสายอ่ะ แล้วก็ล่ำไว้ โอเคมา บนตัวแรกกันก่อนเราไม่รู้ว่าลงไปฝั่งไหน เดี๋ยวเราก็สามารถวนได้ ก็เรามันตึงทุกคน โอเค เดี๋ยวทุกคนตัวแรก กดง่ายทุกคน ขึ้นดีตัวนี้ถ้าตกลงทุกคน เราจะไม่บนสูงมาก แต่ว่าลม ไม่ค่อยดีนะเห็นป่ะ เดี๋ยวเราลองบนใหม่ นี่เรากำลังให้ลมอยู่นะทุกคน ลมมาทีๆนะทุกคน แล้วมันจะอยู่ได้ไหมอะไรที มันเห็นว่าน่าจะอยู่ได้ ว่ามันยังตึงอยู่แล้ว ถ้าลมไม่แรงจริงมันก็ไม่ขึ้นเลย เหมือนกับมัน จะมาบ้างไม่มาบ้างนะทุกคน แต่ว่ามันก็มีอยู่นั่นแหละ โอเคสวยมาก มันจะดูลม ลมที่ไหน แต่ลมไม่รู้ไปทางไหน ลงมาแล้วทุกคนลงมาแล้ว มันจะมาแล้วทุกคน มาแล้วทุกคนลงมาแล้ว ลงมาแล้วแล้วก็พ้นแล้วทุกคน เยี่ยมมากทุกคน ลงมาดีๆทุกคน นี่เป็นอุปสรรคมากทุกคนนี่ขนาดตัวบนตัวแรกนะทุกคนโอ้ โดนลงไปแล้วทุกคนตัวแรก ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วทุกคน ตัวแรกของเราขึ้นมาแล้วทุกคน ไม่รู้มันลงไปไหนแล้วทุกคน เยี่ยมมากทุกคน เห็นว่าเราน่าจะเป็นอุปสรรคแก่การโยนว่าวมากเลย นี่เรามันประมาณนี้นะทุกคนดู โอ้ดู เห็นว่าน่าจะยาก น่าจะยาก ดูจากทรงลมแล้วน่าจะยาก ให้มันเห็นมายืนตากแดดร้อนอยู่แบบนี้ เฮ้ย เอาไงดีทุกคน บังเอียดว่าลมไม่เสถียรแบบนี้ เราน่าต้องย้ายที่นะทุกคน เพราะว่าดูจากการโยนแล้วนี่มันน่าจะร้อนมากเลย ย้ายที่ทุกคน